พี่ไปกันหน่อยวะ
โจะตุนมาโจะตุนมาโจะตุนมา
นอนละเมอวะ
โจะตุนมา
ฮะ พี่ไปกันหน่อย
โจะตุนมา
สวัสดีพี่ทุกท่านครับ
โจะตุนมา
<laughs> นอนละเมอครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เลยดัมซิ่งครับผม นี่เรามาทำอะไรกันอยู่ที่นี่ครับนอนทำไมครับ ฮะ ฝนก็เพิ่งหยุดตกครับทุกคน
มาแล้วบอก
ฮะ
อะไรมาแล้วบอก
ยังหาไม่ได้เลย
ไปก่อนนะ
นิสัยทิ้งกันบอก มาเดียวกันนะทิ้งกันนะ
ได้ รอกินข้าวก่อน
ฮะ
รอกินข้าวเที่ยง
นั่งข้าวอยู่นี่นะตัวอย่างตัว นี่ก็อยู่ นางรองครับ ยังไปไม่ถึงไหนเลยครับทุกคน ฝนเพิ่งหยุดตก ตอนนี้ก็ รถเทรลเลอร์ครับเกิดปัญหาใหญ่ครับ จู่ๆก็ปั๊มลมไม่ขึ้นครับลมเบรก เบรก แล้วลมหายแล้วก็ปั่นไม่ขึ้นครับ ตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างทางครับนางรองครับผม ป๊าดโธ่ ตอนนี้ช่างก็แกะ อุปกรณ์ไปร้านแล้วครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับปั๊มลมไม่ขึ้นครับ นี่ตอนนี้ก็จอดอยู่ข้างทาง กับเจ้ายักษ์เขียวครับโอ้สุดได้วะ นี่ช่างเขาแกะปั๊มลมตัวนั้นไปครับตัวข้างบนอะ ไม่รู้ว่าอะไรหักนะ ที่แรกเขานึกว่าเหรียญหักมาแล้ว ช่างมาแล้ว ไปซื้ออะไรมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฝนก็ตก ดีนะตกไม่แรงดีนะตกแล้วหยุด สรุปเป็นไร
ลิ้นแตก
ลิ้นแตก
ใช่
โอ้ อ๋อ สรุปครับเจอสาเหตุแล้วที่ปั๊มลมไม่ขึ้นลิ้นมันแตกครับ จะได้ไปต่อจะได้ไปต่อ ลิ้นปั๊มลมใช่ไหมครับเฮีย
ครับพี่
อ๋อ อ๋อแตกงี้เลยเหรอ
ครับรู้สึก
โอ้มันสึก อ๋อสาเหตุที่ปั๊มลมไม่ขึ้นกับตัวเนี้ยเนาะ
ครับ วาล์วมันรั่ว
วาล์วมันรั่วครับอันนี้ลิ้นใหม่
ครับวิ่งหน่อย
อันนี้ลิ้นใหม่ครับ อู้กระแทกสึกไปหมดเลยครับ
แพงน่าดูเลยนะ
ครับ
แพงน่าดูเลยแค่นี้400 กว่าบาท
ตัวนี้เหรอครับเฮีย
400 400 440 บาท
ปาด แค่เรียนอันเดียว400
เนี่ยที่เห็นนะเนี่ย
อ๋อชุดหนึ่ง
ที่เสียแค่ตัวนี้
อ๋อ400กว่าบาทครับ
ไอ้คนใจเราถูกกว่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สรุปลิ้นสึกครับ เจอสาเหตุละ นี่กำลังประกอบแล้วครับ
เนี่ยได้อีกหนึ่งคอนเทนต์นะ <laughs> ได้อีกหนึ่งคอนเทนต์แล้ว
ครับ <laughs> ที่ก่อนนี้ก็รถซูเปอร์เกรสพี่ตินนะครับ
ครับผม
ปั๊มลมไม่ขึ้นแบบนี้แหละ
อืม
บรรทุก200ไปกำลังลงมอทำอะไรไม่ได้เลย ปล่อยลงไปดื้อๆอย่างนั้นเลย
เออ
อันตรายนะเนี่ย
ครับเบรกไม่อยู่เลยอยู่ดีลมตัดหมดเลยปึ๊บใส่เกียร์ไม่ได้ด้วย
แต่เงี้ยไม่ได้ครับผม
ครับรถก็อยู่ไม่ได้ลงมอไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ประคองเลยนะประคอง
ครับประคองอย่างเดียวไอ้ตรงไอ้เขื่อนหนองงอนไก่เราไปปุ๊บมันจะเจอเขื่อนเนาะ
อืม
โค้งหักศอกด้วย
อืม
อู้โหพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย <laughs> ผมไปกับพี่ตินอ่ะโอ้
ต้องล้างตู้เย็นไว้ประมาณปีหนึ่งนี่หมด
ปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่ง
ไม่น่า
อ๋อ
จะหมดง่ายถึงขนาดนั้น แต่ก็เพิ่งเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้ปีหนึ่งพอดี
อ๋อ ปีหนึ่ง แหวนเฉพาะแหวนครับมันสึก
สำคัญว่ามันตกนี่
นี่แหละครับสึกก็เป็นธรรมดาครับของมันใช้งานทุกวันครับ
เออ
ดีนะไฟแดงเมื่อกี้ยังเบรกอยู่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ว่าอยู่ต้องไฟแดงก่อน
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่งั้นก็ไหลตามไฟเขียวอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ที่แรกผมก็นึกว่า เอ๊ะน่าจะซื้อหมูปิ้ง
อ๋อ
ก็เห็นจอด
อะไรมาตี
ตรงหมูปิ้งพอดีไง สงสัยว่าจะหิวข้าวออกไปแต่เช้าที่แท้ไม่ใช่ ดีนะฝนตกแล้วหยุด
เออ
<laughs> งั้นนะแย่เนาะเฮียเนาะ
ครับ
ไฟตกตลอด
เป็นเรื่องปกติ
ฮีโน่ครับ รถรอจอหอ56
กี่นาที
นี่ครับลิ้นเก่าเห็นไหม อันนี้แหละลิ้นเก่าที่มันสึกครับที่
อ๋อเอาเจ็บออกมา
มันดันไม่เข้านะนี่
ครับ
สึกหมดเยอะมากเลย
เป็น
เจอสาเหตุอะ
นะ ค่อยๆเคาะไม่ต้องแรงเท่าไหร่
ขันเข้าไป เรามาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหมคลิปหน้าครับว่าจะปั๊มอารมณ์ขึ้นยัง นี่แหละลิ้นตัวบนครับสรุปลิ้น เขาเรียกลิ้นอะไรลิ้นปั๊มลมใช่ไหม
ครับวาววาววาวกัน
อ๋อลิ้นวาล์วปั๊มลมครับ ลิ้นวาล์วปั๊มลม
ครับ
อ๋อ
ภาษาไทยก็เรียกลิ้น ภาษาอังกฤษก็เรียกว่าวาว แล้วแต่สะดวกแบบเดียวกัน
ลิ้นวาล์วปั๊มลมนี่แหละตัวบนครับนี่ฮะ สึก ต้องระวังเลยครับอันตรายครับดีนะไฟแดงนี่แกเบรกอยู่
เราไว้เลย
มาร์กไว้
ตัว ตีตามพบนั่นแหละตีตามรอยของมันเลย
ตีล็อกครับ
ออก
วิ่งเร็วมาก ได้แล้ว ได้แล้ว ลิ้นวาล์วสึก
ได้เลยวะ
สรุปลิ้นวาล์ว
ฮะ
ไปแบดลองลิ้นวาล์วอะ สึกหมดเลย
วะ
เขาบอก 400 กว่าบาทด้วย
อ๋อ แหวนรองลิ้นวาล์ว
ครับ สึกหมดเลยอันเก่า <laughs> โอเคครับ ทีนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ